จ้า
สั่งไป
สวัสดีจ้า
โอ้ยมันไปไม่ได้แล้ว
Khey ban khok Channel เด้อจ้า วันนี้ พี่สาว กับแม่กับพ่อ
โยนมา
กับอ้ายผุนอ้ายโนเน่อ้ายอัน
เอาอุ้มนะ
โอ้ย เอาน้ำมาส่งกันเลย
เอาน้ำคุกกับปลาอยู่เอา
เมืองแม่เอาปลาน้ำ หน่อยๆแล้วจ้ะน้ำบ่หลายแล้วน้ำแห้งไปแล้วมือเนี่ย น้อยๆมีอยู่แค่นี้แหละแต่ว่าปลากระถือคือเก่าเนาะ ยาย คุณแม่ พี่สาวเอาสะดุ้งทีมาเอาปลามาเอาปลาซิว
แล้วยกอันนี้ก่อน
สะดุ้งทีมาเอาปลาซิวว่าสั่น มาเบิ่งกันจ้า โอ้ยคุณน่ะพี่น้องโอ้ย ผู้ใดสะอ่อนป่าบ้านข่อยหลายคักหลายแน่เบิ่งแผ่ปลาซิวก็หลายคักคุณน่ะ โอ้ยถือคักจ้า ยายยก น้ำน้อยๆเด้อจ้าน้ำแห้งเบิดแล้วเมื่อวานนี่ยังหลายอยู่ณวินาทีนี้นะตอนนี้นี่แห้งยังแค่นี้แหละจะน้ำไหลน้อยๆ
นี่
โอ้ยคุณอาจารย์ มาตัวปลาพี่น้อง งามคักเดี๋ยวเขาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งป่าย้ายพร้อม เดี๋ยวไปเบิ่งป่าย้ายพร้อม เอา มาหันคือว่าได้บาทละถ้วย เอากล่องมาถ่ายปากกะยานกล่องมาที่ดิ พ่อระวังลื่น <laughs> พุ่นตัวนึงอยู่ท้องเถิงพุ่น
ตัวนึงที่ท้องคนละตา
มาละ
ตักเลยไม่ต้องทุบหรอกตักเอาตักที่ทางตูดมันน่ะ ตักตูดมันเลยตักตูดมันน่ะนั่นละ
พ่อสวิงไล่ตักเอา <laughs> มันบืนน้ำจ้ะ อุ้ย คุณน่ะปลาซิวหลายค่ะขนาด น้ำหน่อยก็เป็นปลาซิวแล้วจ้ะบัดเนี่ย
ที่ไหนมาบาดต้องโมกินเด้อ
อุ้ยบาดนี่ ยายยกขึ้นมาพุ่นน่ะ เฮ้ย
มาจะใส่น้ำมู
โอ้ยล้นแล้วยาย เอา สะดุ้งคือ2 เซนครึ่งหนึ่งคือหลุดเนาะ
ปลาตัวน้อยเนาะ
โอ้ โอ้ลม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 
แม่
นะเบิ่งวิธีการตั้งสะดุ้งเด้อจ้ะอยู่เทิงโคกเด้อพี่น้อง <laughs>
ตั้งไม่แข็งแล้วก็พอต้องลง
เออสะดุ้งเทิงโคกพี่น้องเบิ่งเงือดหลายน้ำน้อยๆพุ่นน่ะพี่สาวกระถึกดีคักพุ่นนะปลาซิวแหม่โอ้ยจ้ะเอาลงขาเดียวเจ้าเบิ่งเอาโลดพุ่นน่ะ
สะดุ้งที่ขาลงขาเดียวดิ
<laughs> หากินง่ายโพดพุ่นน่ะป่าแล้วอ่ะตั้งไว้ทั้งโคกเด้อจ้าลงไปขาเดียวน้ำน้อยๆ
สะดุ้งฟ้องลงดิแสดงหนังเลยล่ะเพราะงั้นยกสะดุ้งเลยแสดงหนัง
เพิ่นเอาตอนน้ำหลายเฮาเอาตอนน้ำน้อย <laughs> เขาบ่มักน้ำหลายยืนบ่สู้เพิ่นน้ำแห้งๆนี่บ่สู้เพิ่นอุ้ยพูน่าโอ้
สะดุ้งขาเดียว
ตั้งขาเดียวเด้อพี่น้อง <laughs> น้ำน้อยๆโอ้ยจะมันมาจะใส่หลายนักหนาเนาะปากกระเดยพูน่า <laughs>
แก้เสียขึ้นลูก
แม่มันของเสือเป็นกระดุมมันของสะดุ้งเนาะจ้ะโอ้ยพุ่นอ่ะ
เด้อลงขาเดียวเด้อ
<laughs> เมืองโหลดอยู่เทิงโคกพุ่นอ่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยขอยอยากหัวเขาลงไปมุดยกมุดยกเจ้าของตั้งเทิงโคกก็ได้ป่า <laughs> ยายนางจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อโอ้ยตายจุ่มไปขาจุ่มไปน้อยเดียวจ้าคุณน่ะสี่ตัวเอาออกแล้วย้ายออกแล้วออกแล้วแต่วางสะดุ้งกับบ่ถอดเสื้อกระเดยเอามูเจ้าเบิ่งแม่ข่อยโอ้ตาย เบิ้งหากินง่ายโพด ตั้งเทิงโคกก็ได้ป่า <laughs> พี่น้องเอ้ยมาเบิ้ง ปานเล่นตลก เอาคุณน่ะ เบิ้งสะดุ้งเพิ่นตั้ง <laughs> ขาหนึ่งทั้งหนึ่งสี่เทิงโคกเด้อจ้าลงไปมุมเดียวซ้ำนั่นเด้อ มาเบิ้งป่าแล้วบัดนี้
ย่างไปเบิ่งกล่องดำๆนั่นว่ามันปลาซิว เป็นก้อนเยอะได้ปลาซิวแล้วน่ะ ก้อนเยอะก็ได้
โอ้ยมันโดด
ดำๆมันนะ
แม่นเบิดแล้วมันเล่นน้ำน่ะนะ
ตายเอาไม่ยังไปตาหามันคู่นั่น
พออยู่ดอกมันห่าง หากินง่ายโพดพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ มาเบิ่งแม่ข่อยยกสะดุ้งเทิงโคก
เดี๋ยวไปแม่บ้างพูดอะดำ
ตั้งอยู่เทิงโคกพี่น้องพุ่นน่ะ
แดงนะ ตกเราพูดอะ
อู้ยพุ่นน่ะจ้ะ ขาเดียวนั่นล่ะที่จุ่มลงนั่นน่ะ โอ้ ปลาเล่นนางตลกอรวดพี่น้องเจ้าเบิง ผู้เพิ่นมุดน้ำยกแม่ข่อยตั้งเทิงโคก เบิ่งเด้อจ้ะลงแค่นั้นแหละเนี่ยน้ำมีอยู่แค่เนี่ยจ้ะ น้ำไหลแค่เนี่ยน้ำอ่อนหมดแล้วเด้อจ้ะ จากไหลแห้งๆเมื่อวานเมื่อก่อนนี่น้ำอ่อนหมดแล้วเนี่ยยังแค่นี้แหละนี่ ยังแค่นี้แหละ นะคุณปลาเพิ่นใกล้เต็มทงทักแล้ว ก็ได้เอาเมื่อบ้านไปเฮ็ดแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องขาหนึ่งสี่เกเรทั้งฝ่าพี่ <laughs> สะดุ้ง
ป้ากระถือเอ้า เดี๋ยวเชื่อกระทิว ว้าไปหมด
เอาแม่ยก
ไปไหนน่ะ
เอา
สะดุ้งขาเดียว
มาเบิ่งอ้ายคนนี้ได้โอ้ยโดดโดดโดด ได้ปะ บ่ได้โอ๊ยติดนี่ได้ตัวนึง ได้ตัวนึงได้ตัวนึงได้ตัวนึง โอ้ เด้ป่าเพื่อนน่ะ เดี๋ยวจ้ะเอาจับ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  โอ้ เพื่อนน่ะป่าเรา ป่าไอ้เรามาหาป่าจ้ะ เพื่อนน่ะจ้าโอ้เก่งแถวะ มาหาป่าไปให้แม่มาสั่น เอาตะข่ายจุ่มจุ่มมองหนูว่าน่ะนั่นละมองนั่นละมองเก้าแหม่ นั่นน่ะป่ามันดิ้นอยู่นั่นแหม่ เออนั่นละนั่นละนั่นละ เบิ่งเราเด้อว่าเราสิได้บ่มองหันได้มองนั่นตัวหนึ่ง ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว เอา จังมันติดนี่ว่าหัน โอ้เอาไปย่อนย่อนไว้เดี๋ยวป่ามันลอยต่ำมันก็ติดเด้อจ้ะ เรามาหาป่า อันยกสะดุ้งบ่ได้ ว่านแหบ่ได้ก็เฮ็ดจังซี่เอาเนาะจ้ะ อ้ายแล้วหา บ่ติดบ่ได้บ่ได้ ง่ายมอง โอ้ยข่อยละคือน้ำเจ้า เอา เบิ่งมาลุ้นน้ำกันว่าเราสิได้ป่าบ่ สู้ชีวิตอีหลีแล้วจ้ะคนเฮานี่ก็ได้เนาะ บ่อยู่ซื่อๆจักเทื่อ เออแล้ว ไปจ้ะ เออมันพันมันพัน ด่างแล้วพัน แกด่างก่อนว่าซั่น มาลุ้นเบิ่งจักบาทเนาะจ้ะ ได้อีกจักบาทบ่เนาะเนาะ ได้ให้เบิ่งบ่ได้นะจ้ะ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันโดยกัน เบิ่งป่าอายเนาะ จ้า แล้วก็มาหาป่า <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้า Khey ban khok Channel เป็นกำลังใจให้กันเนาะ กดกระดิ่งเพื่อที่ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงนะจ้า มื้อนี้กะเอาไว้ส่ำนี้กันเนาะคลิปเนี่ยจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า